ครับและวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากเคสตัวอย่างของเรานะครับก็คือคุณซันนั่นเองครับสวัสดีครับคุณซัน
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อืมครับคุณซันก็นะ เดินทางมานะครับร่วมรายการของเราเพื่อจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์แล้วก็ปัญหา
ค่ะ อืม
ครับผม
ที่ตามมาในที่สุดนะครับโดยที่อาจารย์รัศภูมิก็เป็นผู้ที่พบกับหลังที่มีปัญหาแล้วด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ พบตอนที่สักประมาณ
ใช่ไหมครับ
สอง เดือนที่แล้วได้โดยประมาณนะครับ
ค่ะ
ตอนที่เริ่มแรกเลยที่ไปฉีดฟิลเลอร์เนี่ยครับตอนนั้นเราไปด้วยว่าเราอยากจะไปเติมอะไรหรือว่าด้วยสาเหตุอะไร
ด้วยสาเหตุคือเพื่อนเพื่อนคือเห็นเพื่อนไปทำมาแล้วบอกว่าคือเพื่อนดูดีขึ้นแล้วก็ก็เลยลองถามเพื่อนดูว่าไปทำอะไรมาเพื่อนบอกว่าอ๋อเนี่ยไปฉีดฟิลเลอร์หรือว่าซิลิโคนเหลว
ครับ ครับ
ค่ะ
ตอนนั้นฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งนะครับ
ฉีดทั้งหมดทั่วทั้งใบหน้าเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเก้าครั้งครับ
ฉีดไปทั้งหมด เก้า ครั้งในรอบเดียวเลยเหรอคะ
ครับผมคือคือไม่ได้รอบเดียวครับคือทยอยไป
ตรงไหนบ้างอะคะ
ทยอยไป
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งสองครั้งสามต่อต่อไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ๆตรงไหนบ้างอะคะที่ฉีดไป
ครับผม คือลิปใต้คางสองฝั่ง
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็ปลายจมูกคือฉีดไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อา เราสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบนหน้าเราไหมคะ?
ความเปลี่ยนแปลงครั้งแรกเหรอครับรู้สึกว่าถ่ายรูปคือไม่ต้องพึ่งแอปหรือว่าถ่ายรูปรู้สึกว่าเออพึงพอใจกัน
อืม รู้สึกเรามั่นใจขึ้นเลยล่ะนะ
ใช่บางคนก็เออชมว่าเออไปทำอะไรมาดูดีขึ้นเยอะอะไรเงี้ยการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าคือระยะสามเดือนหลัง
อืม อืม
ครับ
เริ่มรู้สึกว่าปวดแสบแล้วก็เริ่มมีอาการแบบว่ามีแผลเป็นแผลออกมาเริ่มเป็นเลือดเป็นหนองออกมาเฟ้อฟ้ามากเลยครับ
อืม อื ม ครับ
อืม
ซึ่ง สาเหตุนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย ที่อาจารย์รัศภูมิก็เจอตอนที่มีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรเหรอครับ
คือเนื่องจากว่าสิ่งที่เขาฉีดเนี่ย อันนั้นที่ที่บอกว่าคือไปฉีดกับไม่ใช่แพทย์จริงถูกไหมครับเป็นเป็นหมอเถื่อน
ใช่ครับ
แล้วก็สารที่ฉีดก็คือสารที่เรียกว่าซิลิโคน
อ๋อ
อย่างที่เราคุยกันตอนต้นรายการ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็คือสารซิลิโคนเป็นสารซึ่งไม่ปลอดภัยอยู่แล้ว ปกติเราไม่ควรจะฉีด
ครับ
ไม่ใช่เป็นฟิลเลอร์ที่ทางการแพทย์เราอนุญาตให้ฉีดได้
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับ ฉะนั้นพอฉีดเข้าไปปัญหาก็คือเนื่องจากว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมร่างกายก็จะเกิด
อืม ต่อต้านนะครับ
การต่อต้านนะครับ พยายามที่ทำลายมันออก แต่มันทำลายไม่ได้
อืม
มันฉีดเข้าไปแล้ว ก็จะเกิดเป็นเกิดการอักเสบเกิดขึ้น
อืม
แดงบวมตรงบริเวณรอบๆ ตรงบริเวณที่เราฉีดไป มันง่ายต่อการเกิดการติดเชื้อ
อื
นะ ก็จะมีพวกเชื้อ
อืม
ม
โรค เราไม่แน่ใจว่าตอนที่เขาฉีดเนี่ย กระบวนการฉีดเนี่ยสะอาดหรือเปล่าเพราะทางการแพทย์ปกติต้องยาสาร
อืม อา
product ที่ใช้เนี่ยต้องสะอาด
ครับ
ต้องอยู่ใน อยู่ในปราศจากเชื้อ
อา
ค่ะ
และการฉีดที่ผิวหนังก็ต้องทำความสะอาดเช็ดก่อนแต่ว่าอย่างนี้เราก็ไม่แน่ใจว่ากระบวนการเขาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ อืมสะอาดพอไหมนะครับ
สะอาดดีหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเกิดติดเชื้อเกิดขึ้นเขาก็จะเกิดยิ่งอักเสบมากยิ่งขึ้น
ครับ
แล้วก็แตกเป็นฝีเป็นหนองออกมา
อืม
แล้วก็มีหนองออกมาเยอะตอนนั้นที่เห็นเมื่อประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นะครับ
แต่ตอนนี้อาการของคุณซันก็ดีขึ้น
โอ้โฮ
เยอะทีเดียว
ดีขึ้นเพราะช่วงนี้เนี่ยเอ่อเขาจะทานยาแก้อักเสบอยู่
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยส่งไปให้ทางที่โรงพยาบาลรามาธิบดี เรื่อง
ครับ
ค่ะ
ของการจะไปช่วยเรื่องของการเลาะออกโดยโดยศัลยกรรมนะครับ
แก้ไข
แต่
อ๋อ
อืมครับ
ว่าช่วงหลังนี้กำลังรอคิว
ใช่ครับ
ทำการผ่าตัดอยู่
อ๋อ
ครับครับในวันนี้ขออนุญาตคุณซันนะครับช่วยถอดหมวกแล้วก็ให้เราดูอาการในตอนนี้ได้ไหมครับ
ครับผม
ครับ
อืม
ก็จะยังหลงเหลือตรงบริเวณคางอยู่ที่ยังบวมอยู่นะครับ
ใช่ครับก็โดยเฉพาะคือบวมรอบคางแต่ว่าข้าง
ค่ะ
อืม
ขวาเนี่ยที่ว่าแตกเป็นเป็นฝีเป็นหนองออกมา
เป็นฝี
ตอนนี้ก็จะเป็นพวกคราบพวกสะเก็ดเลือดอยู่
อืม
นะครับ แล้วที่จมูกก็เห็นว่ามีการอักเสบโดยเฉพาะตรงปลายเนี่ยอักเสบแล้วก็บวมแดง
ครับ อืม
ค่ะ
ตอนนี้ที่เป็นอยู่คือหนึ่งก้อนซิลิโคนที่มันอักเสบ
ค่ะ
นะครับที่ร่างกายเกิดการต่อต้านและเกิดการอักเสบเกิดขึ้น
อืม
รวมทั้งอักเสบที่เกิดจากการติดเชื้อซ้ำซ้อนด้วย
อื
อืม
นั้นสิ่งที่เห็นก็คือซิลิโคนที่บวกการอักเสบและการติดเชื้อที่บวม
ม อ๋
ครับ
อยู่ทุกวันนี้นะครับ
ก็จะเป็นปัญหาได้แบบนี้นั่นเอง
อ
ใช่ครับ
นะครับ สำหรับแนวทางการรักษาต่อไปอะครับ
ครับ
อาจารย์ครับ
ก็คือในระหว่างนี้เขายังมีการอักเสบอยู่แล้วก็ยังมีแผลอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการทำแผลต้องทำอยู่แล้วทุกๆวัน
ครับ
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็เรื่องของยาปฏิชีวนะ หรือว่ายาฆ่าเชื้อเพื่อไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไม่ไม่รับประทาน
ครับ อืม
ผลก็คืออาจจะมีการติดเชื้อลุกลามไปอีก
ครับ
แล้วถ้าเกิดลุกลามมากอาจจะถึงที่กระดูก เกิดการกระดูกอักเสบนี่จะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากขึ้น
ครับ อืม อืม
นะครับส่วนเรื่องของให้ตรงจุดเลยคือต้องเลาะเอาส่วนที่เป็น
อืม
อืมที่เป็นสิ่งแปลกปลอมออก
ซิลิโคนออกให้มากที่สุด
ครับ
นะครับ
อืม
แน่นอนว่าอาจจะออกไม่ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่
อืม
ค่ะ
อย่างน้อยออกมากที่สุดเท่าที่สามารถที่จะทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นแหล่งที่มีเชื้อโรคอยู่หรือแหล่งของการอักเสบที่อยู่ต่อ
ครับ อืม
อ่า
ไปนะครับ
ครับผม
ค่ะทีนี้ในส่วนของรูปหน้าของคุณซันนะคะคุณหมอ
อือฮึ
มันจะกลับมาได้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือคิดว่าถ้าเกิดว่าเอาซิลิโคนออกไปได้พอสมควรเนี่ยน่าจะกลับมาได้
อืม
อืม
นะครับอย่างน้อยก็น่าจะเข้ารูปใกล้เคียงปกติได้ถ้าสามารถจะออกไปได้
อืม
ค่ะ
มากนะครับ
ครับ
อ่าก็ต้องประเมินอีกที
และสุดท้ายอาการอักเสบก็น่าจะดีขึ้น
อืม น่าจะดีขึ้นถ้าเกิดเอาตัวปัญหามันออกนะครับ
นะครับ
อ่านี้เดี๋ยวถามคุณหมอหน่อยละกันนะคะในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์ว่าถ้าจะฉีดให้ปลอดภัยเนี่ยจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างให้คุณหมอแบบสรุปให้ฟังดีกว่า
ครับผม อืม คือการที่จะฉีดให้ปลอดภัยเนี่ยนะครับก็คือต้องดูตั้งแต่เอาแบ่งเป็นสอง สองเรื่องหลักๆหนึ่งก็คือ
ครับ
ฟิลเลอร์ที่ฉีดก็ต้องเป็นฟิลเลอร์ที่ดีมีคุณภาพและปลอดภัย
ค่ะ
อืม
อันที่สองสถานที่รวมทั้งแพทย์ที่ฉีดให้กับเราก็ต้องเป็นสถานที่ที่เรียกว่ามั่นใจแพทย์ที่ฉีดก็ต้องเป็นแพทย์ที่
อืม
มีความชำนาญทางด้านฟิลเลอร์
ค่ะ
ว่ารู้ว่าจะฉีดยังไงให้ปลอดภัยนะครับฉะนั้นตัวเรื่องของสารตัวฟิลเลอร์เองก็อย่างที่เราคุยกันก็คือควรจะเป็นสารฟิลเลอร์ที่ผ่าน
อืม อืม
อย.สอบถามทางคลินิกหรือขอดูก็ได้ว่าเป็นฟิลเลอร์ชนิดไหนยี่ห้ออะไรปลอดภัยผ่าน
อืม อืมอืม
อย.ไหมบางที
เป็นสิทธิ์ของคนไข้นะที่จะดูนะครับอืม
ถูกเป็นสิทธิ์ของผู้ป่วยถูกต้อง
ที่อยากจะฉีดเนี่ยคือฉีดได้ทุกคนเลยไหมคะหรือว่าต้องเช็คสุขภาพร่างกายหรือดูอายุด้วยว่ามันอายุช่วงนี้ฉีดได้ช่วงนี้ฉีดไม่ได้
จริงๆถ้าเราเอาฟิลเลอร์ที่เรียกว่าตัวที่ปลอดภัยอย่างที่เราคุยกันก็คือสารที่เรียกว่า hyaluronic acid เนี่ยจริงๆแล้วอย่างตัวมันเองเนี่ย ถ้าถ้าพูดถึงทั่วๆไปฉีดได้ปลอดภัยเพราะทุกคนเรามีสารไฮยาอยู่แล้วเพราะจะไม่เกิดให้เกิดการแพ้แต่มันจะมีข้อห้ามในคนบางประเภทนะครับเช่น
ครับ
ค่ะ
ข้อห้ามอย่างแรกเลยก็คือคนที่ เป็นผู้หญิงตั้งครรภ์หรือว่า
ค่ะ
อืม
กำลังให้นมบุตรโดย
ค่ะ
ครับ
ทั่วไปเนี่ยยาเกือบทุกอย่างนะครับหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยควรจะเลี่ยงในเคสที่เกี่ยวข้องกับเด็กนะครับเพราะฉะนั้น
อยู่แล้วล่ะเราคงไม่เสี่ยงนะครับอืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอให้คลอดก่อนหรือรอให้เลิกให้นมบุตรก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
ค่อยค่อยมาฉีดก็ได้ค่อยมาสวยกันทีหลังก็ได้
ค่อยว่ากัน
อ่
อืม
ตอนตั้
า
ครับ
งครรภ์อยู่เอาไว้เดี๋ยวให้ลูก
ให้ลูกคลอดก่อนนะครับ
เลี้ยงลูกมาดีๆก่อนแล้วกันนะครับ
เออ
อืม
นะครับหรือคนที่ปัญหาบางทีอาจจะมีติดเชื้อ
ใช่ ค่ะ
ณตรงบริเวณนั้นเนี่ยแน่นอนถ้าเกิดติดเชื้ออยู่นั้นเราจะฉีดตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ติดเชื้อลุกลามเข้าไปนะครับ
อืม อืม อืม
อืม
เช่นเป็นฝีเป็นหนองมีสิวอยู่ก็ต้องรักษา
อืม รักษา
ให้หาย
ตรงนั้นให้
ก่อน
ก่อน
หายก่อน
ใช่
นะครับนี่ก็คือในในสิ่งที่ต้องห้าม
อ๋อ
อืม
ค่ะ
หรือในบางประเภทคือคนนี้อาจจะเป็นแค่ข้อควรระวัง
ครับ
คนที่แบบแพ้ทุกๆอย่าง แพ้บ่อยๆแพ้ไอ้นู่นแพ้ไอ้นี่แพ้สารตัวนู้นตัวนี้
อืม
อ๋อ
อืม
บางทีอาจจะแพ้ฟิลเลอร์ถามว่ามีโอกาสจะแพ้ได้ไหมโอกาสเจอน้อยแต่มันก็มีบ้าง
ค่ะ อืม
รวมทั้งคนไข้ที่เป็น เอส แอล อี หรือคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองนี่ก็อยู่ในกลุ่มที่ข้อควรระวังแต่อาจจะ
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่ข้อห้ามโดยโดยแท้จริงนะครับคืออาจจะต้องระวังในการฉีดคืออาจจะเช่นไม่แน่ใจก็ทำการทดสอบซะก่อน
ครับ
อ๋อ
ว่ามีแพ้มีอะไรไหม
อืม ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าตัดสินใจด้วยตัวเองว่าควรจะฉีดควรจะเป็นแพทย์เป็นคนอยู่ในดุลพินิจของแพทย์ด้วยครับ
อืม ครับผมคุณซันมีอะไรอยากจะฝากให้กับ
อืม
คุณผู้ชมทางบ้านบ้างไหมครับที่คิดว่า อยากจะไปฉีดฟิลเลอร์หรือเห็นตามอินเทอร์เน็ต
ก
อืม
ที่มีคนไป็ฉีดกันตอนนี้
อยากฝากนะครับว่าถ้าจะไปฉีดก็คิดดีๆก่อนเพราะว่าการใช้ชีวิตการเป็นอยู่ทุกอย่างที่ที่ถ้าเป็นไปแล้วมันก็กลับมาแก้ไขเหมือนเดิมไม่ได้อยู่ดีครับ
อืมใช่
อืม
ครับ
ขอบคุณคุณซันมากๆเลยนะครับ
ครับ
วันนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเลยนะครับน้องออมครับอาจารย์ครับว่าบางคนมองเป็นเรื่องเล่นๆนะ
ครับผม
ใช
บางคน่เอามาขายเหมือนเป็นเรื่องสนุกๆเนาะ
อืม
ทั้งๆที่รู้อยู่แก่ใจว่าเป็นของที่อันตราย
ค่ะ
ใช่ครับ
นะครับอย่าเห็นแก่ราคาที่ถูกเลือกสิ่งที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็ปรึกษาให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรดีกว่าครับเดี๋ยวในช่วงหน้าครับเราเปิดรับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าในช่วงออนไลน์คลินิกครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์รัศภูมิด้วยนะครับ
ใช่
ครับยินดีครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ดีขึ้นไวๆนะคะ
ครับประมาณครับ
doctorsmith.